วันนี้จะมานำเสนอแคมเปญสุดพิเศษสำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับอยู่กับผมเลนะครับผม แคมเปญสุดพิเศษสำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับ แคมเปญที่ หนึ่งสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากใช้เงินออกรถ เรามีโปรโมชั่นดาวน์ต่ำเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามารถผ่อนนานสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดสำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานเงินเดือนสลิปคาร์บอนนะครับผมสำหรับแคมเปญที่ สอง นะครับ เป็นแคมเปญช่วยผ่อน เราช่วยผ่อนสูงสุด ห้าพัน บาทนาน หก เดือนครับผมสำหรับแคมเปญที่ สาม แคมเปญสุดท้ายนะครับผม เป็นแคมเปญขับฟรี เก้าสิบ วันสำหรับลูกค้าที่ออกรถตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the